เขาหนึ่ง โอ้สองพี่น้องน่ะ ใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำ หือ ใคร เขาหนึ่งหรือน้อง เละ ดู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 มัน เอาลูก ทำไมไม่ดูน้องเลย มันตาสู แป๊บนึง ถูพื้นอยู่ โอ้ยเขาหนึ่ง เขาหนึ่งเขาหนึ่ง
จบทุกปัญหากลิ่นน้องหมา ผงและสเปรย์ดับกลิ่นที่ข้าวนึ่งและข้าวนุ่มเลือกใช้ เปลี่ยนกลิ่นเหม็นให้เป็นกลิ่นธรรมชาติ เลียได้ ปลอดภัยต่อสุนัข สกัดจากธรรมชาติ
รู้ก็เกรงใจกูนะหวะ คือไม่มาจากที่ผมเลย เละ โอ้ยดูชาเขียวดิ เพื่อนมันสีเขียวเลยอ่ะไหน ใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำ หือ ขอโทษแบบนี้เลย ขอโทษแบบนี้เลย ใครเป็นคนทำ ใคร เขาหนึ่งหรือน้อง โอ้ยตีเขียวตีเขียวตีเขียวไม่ใช่เขียว ขนม มาเก็บนี่ ไม่พอ ไม่คิดจะสำนึกเลยเหรอฮะ สำนึกหน่อยเรา ขอร้องสำนึกหน่อยแล้ว สำนึกผิดหน่อยแล้วขอร้องแล้ว เอาเรื่อง ทำอะไรกับนี่ทำอะไรนี่ ทำอะไร อยากเล่นเหรออยากอาบน้ำเหรอ เอาเรื่อง สงสัยอยากกินเซรั่มมั้งครับตอนนี้ อาบไม่เพียงพอ กินเข้าไปเลยใช่ไหม จะได้สะอาดสะอาดใช่ไหม ใช่ไหม ของมันอยู่ในชั้นนะครับ แต่มาที่กองนี้ครับ ของอยู่ในถังขยะนะครับ ฝีมือใคร ไหนเล่าฝีมือใคร เล่ามา สารภาพบาปอันนี้ เอาเรื่อง ถอนหายใจถอนหายใจ มีถอนหายใจ ขอบคุณการเจอด้วยนะครับที่เป็นของเล่นให้กับน้องๆ สงสัยน้องๆไม่อยากแค่ทำความสะอาดนะครับอยากกินเข้าไปเลย นี่สภาพ นี่ มันตาสู ทำไมต้องกินใจกูหน่อย โอ้ยผม ยิกหมดเลยอ่ะ ไปขอบคุณพี่เขายัง
นี่นะครับพี่ๆ หลังจากที่เรากวาดและทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ เราก็ใช้ ผงสลายกลิ่น ของการเจอร์นะครับดับได้ กลิ่นฉี่หมากลิ่นหมา กลิ่นอุจจาระหมากลิ่นอุจจาระน้องๆนะครับกลิ่นทุกอย่างเลย โอ้ยขอขายของก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันนะครับ ข้าวนุ่ม กระปุกที่3แล้วอ๋อ ข้าวนึ่งก็มาเลียข้าวนุ่มก็ไปกัดอยู่นี่แหละ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ต้องมาดูแลโรคพี่พิมพ์นะเนี่ย
นี่นะครับพี่ๆ หลังจากที่ข้าวนึ่งกับข้าวนุ่มได้ทำ ขยะเละตุ้มเปนะครับเราก็ทำความสะอาดกันกับการใช้ผงสลายกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับของกาเจอร์นะครับ ใส่ไปทั้งหมด2ช้อนนะครับต่อน้ำ1ลิตรนะครับแต่ผมเดี๋ยวผมใส่ประมาณ3ช้อนแล้วกัน เพราะว่าน้องทำกลิ่นไว้แรงมากเลยครับหลังจากใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำนะครับน้ำ ประมาณ1ลิตร2ลิตร แล้วก็ไปถูในบริเวณที่มันมีกลิ่นอับกลิ่นชื้นนะครับ น้ำจะเป็นสีนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันจะเป็นผงช่วยลดกลิ่นอับ ของพื้นห้องนะครับ จากนั้นก็เอาไม้ถูลงได้เลย
แป๊บนึง ถูพื้นอยู่ ถูพื้นอยู่แป๊บนึง ทำความสะอาดอยู่แป๊บนึงใจเย็นๆนะ โอเค
นะครับพี่ๆหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว น้องๆก็ทำเราเลยตุ้มเป๊ะกลิ่นแรงมากตอนนี้ต้องพึ่งกาเจอร์สเปรย์แล้วครับช่วยดับปัญหา กลิ่นของห้องครับเราฉีดนะครับทั่วห้องประมาณ 4-7 ครั้งพอไม่ต้องเยอะมากครับ นะครับ สเปรย์ตัวนี้จะทำให้เรา ลดกลิ่นดับกลิ่นสัตว์นะครับกลิ่นอื่นๆกลิ่นแอร์กลิ่นนู่นกลิ่นนี่ดับได้หมดนะครับฉีดทั่วห้องประมาณ7ครั้งครับ เหนื่อย เหนื่อย